ในโลกที่เปราะบางใบนี้ เรากำลังอยู่ในยุคที่แค่การกดปุ่มเพียงครั้งเดียว อาจทำให้เมืองทั้งเมืองหายไปจากแผนที่ เรามี เอ ไอ ฉลาดกว่ามนุษย์ ดาวเทียมที่สอดแนมได้ทุกตารางนิ้ว แต่ถึงอย่างนั้นยังไม่มีใครล่วงรู้อนาคตได้อย่างแน่นอน ไม่มีใคร ยกเว้นชายคนหนึ่ง ชายผู้เขียนคำกลอนลึกลับกว่า เก้าร้อย บทเมื่อ สี่ร้อย ปีก่อน คำกลอนที่เมื่อเวลาผ่านไป กลับกลายเป็นดังเงาสะท้อนของเหตุการณ์ร้ายแรงที่เกิดขึ้นจริงในโลก วันนี้เราจะพาคุณเข้าสู่โลกของ นอสตราดามุส ผู้ทำนายอนาคตที่คนทั้งโลกยังพูดถึง และนี่คือ ห้า คำทำนายของเขาที่น่ากลัวที่สุดในประวัติศาสตร์มนุษยชาติ เตรียมหายใจลึกๆ แล้วฟังคลิปให้จบ เพราะเมื่อคุณได้ยิน คุณจะไม่มีวันลืม